กีฬาคือจิตวิญญาณวัฒนธรรมคือความงามเราฝากฝังอนาคตให้สืบสานและสร้างสรรค์เพื่อให้กีฬาไทยและวัฒนธรรมไทยอยู่ยืนยาวอย่างยืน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 คอมเมนต์ K J Comment
สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชา หลังจากที่พวกเขาได้เห็นภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวในประเทศ ที่ดูจะเงียบเหงามากในเวลานี้ ซึ่งก็ทำเอาชาวกัมพูชาตกใจกับเรื่องนี้เลยทีเดียว ก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลของชาวกัมพูชา เมื่อชาวกัมพูชาหลายคนต่างแชร์ภาพบรรยากาศในสนามบินเสียมเรียบ หรือบรรยากาศในสถานที่สำคัญอย่างนครวัด ที่พวกเขาบอกว่าคนทั่วโลกต่างอยากมากันที่นี่ แต่ในปัจจุบันกลับไม่มีนักท่องเที่ยว พูดได้ว่าทุกอย่างมันดูเงียบไปมาก จนชาวกัมพูชาเกิดความสงสัยว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับประเทศของพวกเขาได้อย่างไร ทำไมรัฐบาลกัมพูชาถึงปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ซึ่งมันไม่เหมือนกับที่กระทรวงการท่องเที่ยวของพวกเขาอวดก่อนหน้านี้เลยว่ากัมพูชาจะมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นในทุกๆปี และก็ได้มีชาวกัมพูชาอีกฝ่ายที่ไม่เชื่อว่าภาพนี้เป็นภาพจริง พวกเขาคิดว่ามันเกิดขึ้นจากการสร้างภาพปลอมของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลอีกด้วย เรามาฟังกันว่าชาวกัมพูชาจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนแรก โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า กัมพูชาขาดการโฆษณาที่ดี พวกเราเอาเงินไปลงทุนในการพัฒนาถนนและสนามบินมากเกินไป แต่ลืมเอาเงินมาประชาสัมพันธ์ในการท่องเที่ยวในประเทศ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า ฉันเป็นคนเสียมเรียบ รู้ดีว่าตอนนี้มันเงียบขนาดไหน สนามบินก็ไกลจากตัวเมือง แถมค่าเดินทางจากสนามบินเข้าเมืองก็แพงอีกด้วย แล้วใครมันจะอยากมาเที่ยวกันล่ะ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่า ทุกคนต้องใจเย็นกันก่อน ภาพที่ออกมาอาจจะเป็นช่วงเวลาค่ำแล้วก็ได้ นักท่องเที่ยวคงวางแผนกลับที่พักกันแล้ว ดังนั้นได้โปรดอย่านำภาพเหล่านี้มาสร้างความอับอายให้กับประเทศของเราเลย มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมา โดยเขาได้มากล่าวเปรียบเทียบกับประเทศไทยตรงนี้ว่า มันช่างน่าเศร้าที่กัมพูชากำลังล้มเหลวในเรื่องการจัดการท่องเที่ยว เราอย่าโทษใครเลย โทษตัวเราเองดีกว่า เพราะทุกอย่างมันดูจะแพงไปหมดเมื่อเทียบกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย และจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาด้วยกันเองมาตอบกลับว่า ใช่แล้ว ฉันนั้นอาศัยอยู่ในประเทศไทย อาหาร การเดินทาง ทุกอย่างในประเทศไทยมันถูกและคุ้มค่า แต่เมื่อฉันกลับไปที่กัมพูชา ฉันรู้สึกเสียดายเงินทุกครั้งที่ต้องจ่ายมันออกไป ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวยอมรับต่อเรื่องนี้ว่าภาพทั้งหมดคือภาพจริง พวกเรานั้นต้องเลิกหลอกตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก แล้วมองดูว่าทำไมนักท่องเที่ยวเหล่านั้นถึงไม่เข้ามาที่ประเทศของเรา แล้วเราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำ มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า หยุดเชื่อคำโกหกของรัฐบาลเผด็จการชุดนี้ได้แล้วพวกเขาบอกว่าเศรษฐกิจในกัมพูชานั้นดี ประชาชนจะร่ำรวย นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในกัมพูชาเป็นจำนวนมาก ฉันยังไม่เห็นอะไรที่เขาพูดมาเลย มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า กัมพูชาของเราเป็นประเทศที่สวยงาม เรามีวัฒนธรรมที่งดงาม มีนครวัดที่ยิ่งใหญ่ อาหารของกัมพูชาก็อร่อย ผู้คนเป็นมิตรสิ่งเดียวที่ขาดคือเงินในการประชาสัมพันธ์ประเทศ นั่นเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องจัดการอย่างเร่งด่วน ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์ในเรื่องนี้ว่า รัฐบาลกัมพูชาเอาแต่กู้เงินมาสร้างสนามบิน หรือโครงการใหญ่ๆ โดยไม่คำนึงถึงการท่องเที่ยวภายในประเทศ ที่มันจะคอยหล่อเลี้ยงชาวบ้านที่อยู่ตามจุดสำคัญต่างๆในประเทศของเรา นั่นแหละคือความล้มเหลวของรัฐบาลในเรื่องนี้ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่า เมื่อก่อนกัมพูชามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก ฉันเคยเห็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติขี่มอไซค์ไปตามจุดต่างๆในประเทศของเรา แล้วหยุดถ่ายรูป แต่ปัจจุบันมีน้อยมาก มันก็ทำให้ฉันแปลกใจอยู่สักพักแล้วกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้เข้ามาให้เหตุผลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตอนนี้มันคือ low season ซึ่งนักท่องเที่ยวจะน้อยอยู่แล้ว ประกอบกับสงครามในยูเครนและรัสเซีย จึงทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติน้อยลงไปอีก พวกเราไม่ต้องตกใจไปเลยกับเรื่องนี้ ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่า กัมพูชามีสนามบินที่มีคุณภาพพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกได้แล้ว เพียงแต่ขาดจำนวนเที่ยวบินเท่านั้น เพราะถ้ามีการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินให้มากขึ้นนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้เข้ามาให้เหตุผลต่อจำนวนนักท่องเที่ยวในประเทศกัมพูชาที่ลดลง ซึ่งก็พาดพิงมาถึงประเทศไทยของเราตรงนี้ว่า ส่วนใหญ่แล้วนักท่องเที่ยวที่มาจากยุโรป พวกเขาจะต้องลงที่สนามบินสุวรรณภูมิของไทยก่อน จึงจะสามารถต่อมาที่กัมพูชาได้แต่หลังจากที่กัมพูชาของเราได้จัดการแข่งขันซีเกมครั้งที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ทำให้ชาวไทยไม่ค่อยจะพอใจเท่าไหร่ โดยเฉพาะเรื่องคุณขแมร์ พวกเขาจึงได้ทำการลดจำนวนเที่ยวรถ และสร้างความลำบากในการเดินทางเข้ามาในประเทศของเรา ซึ่งก็ทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในกัมพูชาลดลงนั่นเอง ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่าฉันดูตามเพจข่าวต่างๆนักท่องเที่ยวยังถ่ายรูปอยู่เต็มนครวัดอยู่เลยอย่ามาหลอกกันเพื่อที่คุณจะทำลายรัฐบาลชุดนี้คุณไม่เคยสร้างประโยชน์อะไรให้กับประเทศของเราแถมยังสร้างความแตกแยกในประเทศอีกด้วย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้ว่าประเทศกัมพูชาของเราเพิ่งจะผ่านสงครามมาได้ไม่นานและกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วรัฐบาลกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอยู่จึงขาดการโฟกัสในการจัดการท่องเที่ยวพูดง่ายๆก็คือประเทศของเราไม่ได้เอาการท่องเที่ยวมาเป็นจุดเด่นแต่จะเน้นไปที่อุตสาหกรรมนั่นจะทำให้ชาวกัมพูชามีรายได้อย่างยั่งยืนและเราก็จะยืนได้ด้วยขาของตัวเองเพราะดูอย่างไทยสิพวกเขาพึ่งแต่การท่องเที่ยวมากเกินไปเมื่อโควิดมาก็ทำให้เศรษฐกิจของไทยนั้นตกต่ำลงไปด้วย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่ามีการประชาสัมพันธ์ที่น้อยเกินไปเที่ยวบินก็น้อยเกินไป เราต้องทำให้มันมากขึ้นมันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยแต่ฉันเชื่อว่ากัมพูชาจะเป็นที่รู้จักในเรื่องการท่องเที่ยวไปทั่วโลกในอนาคต ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อเรื่องนี้ว่าชาวต่างชาตินั้นชอบของถูกแต่สินค้าและอาหารในกัมพูชามันดูจะแพงเกินไปไม่ใช่แค่สำหรับชาวต่างชาติแต่มันแพงสำหรับพวกเราชาวกัมพูชาด้วย มาต่อกันที่ชาวกัมพูชาคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า หยุดนำประเด็นนี้มาพูดถึงได้แล้วทุกฝ่ายจงช่วยกันและหยุดนำภาพเสียหายเหล่านี้มาโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก มันทำให้รัฐบาลและประเทศของเราเสียหายซึ่งมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรกับประเทศอีกด้วย ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมาทุกคนกำลังทำงานหนักกัมพูชากำลังได้รับความนิยมทั้งทางด้านวัฒนธรรมอาหารและศิลปะการต่อสู้หยุดสร้างข่าวปลอมเหล่านี้มันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนต่อมามันเป็นช่วงโลซีซั่นของทั่วโลกจำนวนคนเดินทางอาจจะน้อยกว่าปกติแต่ฉันยังเชื่อว่าประเทศกัมพูชาของเราจะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นกว่าทุกปีโดยเฉพาะในช่วงปลายปีนี้และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวกัมพูชาโดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้ว่ากัมพูชาควรเสนอตัวในการจัดการแข่งขันสำคัญระดับเอเชียเพราะเรามีสนามกีฬาที่ได้คุณภาพมันจะทำให้กัมพูชาเป็นที่รู้จักและชาวต่างชาติก็จะเริ่มสนใจพวกเราด้วย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาบางส่วนหลังจากที่พวกเขาได้เห็นบรรยากาศในสนามบินเสียมเรียบรวมไปถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในประเทศกัมพูชาที่ดูเหมือนว่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวในเวลานี้เลย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ
คุณที่คลิกเข้ามาไม่ว่าจะมาจากที่ไหน คุณคือกำลังใจให้เราทำต่อไปไม่เคยหยุดไกลทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกการแชร์ที่ให้เรารู้สึกยินดีที่ได้ K J Comment K J Comment.